ใช่
มานี่เปิดคลิป part 2
สวัสดีทุกคนนะตอนนี้เราอยู่กับเกม Toilet Tower Murder Mystery <laughs> Murder Mystery Murder Mystery นะฮะเป็น EP 2นะฮะต่อจาก part ที่แล้วนะทุกคน ถือว่าเมื่อกี้ไม่ได้พูดเลย ไป นี่นะทุกคนผมได้เป็นอันนี้นะ
อุ้ย
ผมได้เป็นอีกแล้วอ่ะทุกคน ผมไม่เข้าใจเลยว่าผมได้เป็นได้ไง
ฆาตกร มึงเป็นฆาตกร
เนี่ย ไม่กูเป็น sheriff อ่ะไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรวะเอคนธรรมดา ไอสีเขียวๆอ่ะ
Innocent
ผู้บริสุทธิ์อ่ะเออนั่นแหละกูเป็นอีกแล้ว โคตรเศร้า
คีโมคีโม
จริง เออ อ่ะเออ
มีดหล่น
เนี่ยกูเสียดายอ่ะเป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วอ่ะ
ใครมันยิงปืนวะ
ใครมันยิงปืนเลยวะ เนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วอ่ะ เอาดิ
โอ้ยโอ้โหหันมาก็เจอเลยว่าแล้วว่าแล้ว
อ้าไม่ได้เลยกู
เป็นไง
ไอ้บ้า
กูเห็น
โอ้ คน โอ้ ถ้าไม่ได้เบอร์มาอยู่ในหมู่นั้นได้ปะ โอ้
หันเดียว
ไม่น่าเลยวะ
กูไม่เห็นนะตอนแรกกูเห็นมันหันไปกูงงหันเลยวะหันหลังก็ว่าโอ้ย
คนบริสุทธิ์มีมีดอะเอาดิ
ปราสาทดีกว่ายังไม่ทันได้เล่นปราสาทเลย ปราสาทแวมไพร์ เจอด่านซ้อมหินเลย
เนี่ยผม
อุ้ยเดี๋ยว มึงดูนี่ดูนี่
เอออย่าเป็นไรเป็นไร
ไม่ใช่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 
อะไร
ดูมาอยู่ใกล้เดี๋ยวโชว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชูไกลๆด้านนี้ละ
เห็นยังเห็นยังดูไกลก็ได้เนี่ย
อ๋อโอเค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 แล้วไปแล้วไป
เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้โห อ๋อเอาไงเอาไง โอ้ตายอีกแล้วทุกคน
อย่าบังเพื่อน
เนี่ยเปิดมาก็ตายเนี่ยไม่คิดให้ได้เล่นเก็บ candy หน่อยหรือ เออ
เป็นไงเป็นไง โคตรโหดเลยว่ะ sheriff คนเนี้ย
โอ้โหหมูใหญ่ เป็นไรวะ เฮ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหนี่ไงปราสาทปราสาท
ไม่เป็น murder ว่ะ
เฮ้ยมึงเป็น murder
เฮ้ย
ตามมาเหรอ
ฮะ
เห็นอะไรข้างหลังไหม
เฮ้ยเออตกใจหมด ตอนนี้เชื่อใจใครไม่ได้อะตอนเนี้ย
ใครเชื่อได้วะ
เออ ไม่ใครน่าเชื่อถือ เดี๋ยวชักมีดแป๊บ แต่กูไม่ได้เป็นไง พูดทำไมก็ไม่รู้ แต่แบบ
อืม เกมดีวะ
เฮ้ย ดีเมื่อกี้เห็นคนชักมีดเหรอ
ใครใคร
ไอ้ผมทองทองใส่เสื้อ หน้าผู้ชายก็ใส่ ไอไลท์พายอะ หรือเปล่าวะไม่รู้ คนไม่มีอะไรทำตอนนี้ต้องมาไล่เก็บ candy อะ เฮ้ยทุกคนมันมีห้องลับด้วย
ห้องรับบันไดขึ้นไปละชั้นสอง
เนี่ยก็จะ
ไอ้ผมเหลืองมันจะเป็นแต่มัน EMP ไม่มีการฆ่าอะไรเกิดขึ้นเลย
ดู
ยิงเลย
ฆ่าหน่อยดีไอ้นั่นมาฆ่ามา เนี่ยมันโดดอยู่ใกล้ๆนะ ยิงดิยิงมันดิ ยิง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 
เสียงดัง
เนี่ย ฆาตกรแม่ง AFK มันก็เลยแบบ อันนั้นเดี๋ยวอันนี้ เอยอยากเป็นนายอำเภอว่ะโอ้
อุ้ยอุ้ยผมตัดผมโอ้โห
ตลอดเล่นมายังไม่เคยเป็นนายอำเภอ โอ้ยชักมีดนะเคยเป็นแต่นาย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เออ ใครวะ หรือ เกิดเหตุ รอไม่รู้ใครฆาตกรนะ ยังไงตอนนี้ ฆาตกร อยู่ไหนวะ เฮ้ยอย่ามายิงดิ
เนี่ย
ได้เบอร์จะมายิงเนี่ย
นะ
เฮ้ย เนี่ยนะคนผมเมื่อกี้ผมตายโอ้โหโดนนายอำเภอยิงเปล่าวะ
002
ยิงกู เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อยเอาวัตตะกอน
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวคลิปกูติดเหลือง
ฮีโร่
ฮะ ไม่หมึกบักหรือเปล่า ผมได้เป็นอันนี้นะทุกคนดู
นายอำเภอ นายอำเภอมีมีดอ่ะ
ไม่คนบริสุทธิ์
โอ้โหเปิดรถตู้มาเจอผี
มีผีด้วยเหรอ นี่ไม่ใช่ซอมบี้นะเฮ้ย
ดูดิแมงมุมตัวปักเอก
เฮ้ย เกิน นะ เดี๋ยว นี่ ตอนนี้กูไล่เอามาดิ ใครเป็นวะนายอำเภอ เออมึงรู้ไหมใครเป็น
ใคร ดูดิ ไหนวะอยู่ข้างวะ โอ้โหโอ้โหนายอำเภอ
นายอำเภอ
มาแล้ว
ไม่ใครเป็นนาย
นายอำเภอบ้าแล้ว
ไม่แล้วใครเป็นนายอำเภอที่ไม่ใช่ไม่หมายถึงนายอำเภอจริงๆอะ
ใครเป็นนายอำเภอ
มานี่มันอยากเจอ
อยากเก็บปืนนายอำเภอมายิงว่ะมาวัดกันเลย
เออคารูบัตอะมึงอะ มึงตัวดีเลย
โอ้ย กาเป็นไงกูหันวะ
เจอละ
นายอำเภออยู่ไหนวะ
แต่เบอร์อยู่ไหนเนี่ย นี่เปล่าวะ อะไรเนี่ย
กูซ่อนอยู่
นายอำเภอมาหน่อยนี้ เฮ้ยเจอละเจอละเจอละมา อยากดวลกับนายอำเภอเนี่ย มา ถือว่าแก้มือรอบที่แล้ว
อ๋อเบคอนตัวนี้
มา
กูยิงเบคอน
ว้า
เรียบร้อย
มันกระโดดไม่ได้อะตรงนั้นอะเรียบร้อยฮะผมตาย
กูซ่อนอยู่บนรถตู้นี้
ตายผมจะได้เป็นเลย
innocent ไอ้อยู่ขาเยอะขนาดนั้นเลย
ขอนายอำเภอ ไม่ได้หวังเป็นฆาตกรสองรอบติดหรอก ถ้าเป็นมันก็เวอร์ไอ้เหี้ย มาดูกันนะ
มา บานี้
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหจริงด้วยเราถูก โอ้เห็นใครอยู่ข้างหลังไหม
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยเสียงข้างกันหน่อย
ไม่ใช่ว่ะ
จะอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวไล่เก็บแค่นี้รอ
เห็นข้างแล้วไฟไหม้ด้วย เฮ้ยข้างหลังเหรอ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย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 น่ากลัว
อุ้ย นั่นไฟฟ้า
น่ากลัว
ใครมีปืนวะ โอ้
เฮ้ย รอดได้ไงวะเมื่อกี้เฮ้ย เดินผ่านฆาตกรอะไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะ
โอ้ศพเต็มเลยเอ้ยเจอปืนแล้ว
เอาปืนดิเอาปืนดิ
โอ้โน
โอ้ตายเลย เฮ้ยนี่ฮะเรียบร้อยฮะ
โดน
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ